เบิ่งพี่น้องไส้กรอกเนื้อนี่
อื้อฮือ
โอ้ย
อืใส่ เป็นนะ
มันนี่บ่ ได้สมพัก ขาดตลาด
อื้อฮือ
เอาตุ้ยน้ำ อันนี้สิเป็นไส้กรอกหมูเลยพี่น้อง
อืม
กินนะกินนะกินก่อน
ห่อผักเฮ็ดคือเมี่ยงเนี่ย
สุดยอดอ่ะ โอ้ย
อื้อฮือ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บมาครับวันนี้สิพาพี่พาน้องมากินไส้กรอกอีสานหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับผมนี่พี่น้องครับนี่ เป็นไส้กรอกเนื้อป๊อดเบิ่งพี่น้อง
อืม
สุดยอดเลย ไส้กรอกเนื้อมีไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูนะครับอันนี้แจ่วกำลังปรับสูตรใหม่นะครับ เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาแซวด้วยกันครับ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้อง ทักเข้าไปเลยในเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่หรือว่าทักเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเบิ่งพี่น้องไส้กรอกเนื้อนี่
อื้อฮือ
โอ้ย เป็นไง หอมมีลักษณะหอมถ้าใครชอบเปรี้ยว
มีลักษณะหอม
ถ้าใครชอบเปรี้ยวแนะนำให้เป็นไส้กรอกเนื้อ
อืใส่ เป็นนะ
มันนี่บ่ ได้สมพักบ่มี ขาดตลาด
อืม
ครับ
อืมจุยใส่ก็แจ่วจ้ะ
มันแซ่บแบบ
อื้อฮือ
เอาตุ้ยน้ำ พี่น้องครับ แพ็คละ200 บาท ไส้กรอกหมู200ไส้กรอกเนื้อ200นะพี่น้องนะ เลยสนใจทักมาครับ ซื้อ2แพ็คแถมส้มผัก1ถุงนะพี่น้องโปรโมชั่นฮอดสิ้นเดือนนี้เด้อพี่น้อง เบิดสิ้นเดือนนี้ก็สิ บ่มีเด้โปรโมชั่นนี่ ส้มผักได้เหลือส่วนสำคัญได้เด้ <laughs> แบบธรรมชาตินะพี่น้อง
ตุ๋ยกับแจ่ว
ไส้กรอกหมูพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ อืมจ้าพี่น้องจ้า อืม
อันนี้สิเป็นไส้กรอกหมูเลยพี่น้อง
อืม
กินนะกินนะ บ่พริกกับเผ็ดพะโล้ หักมันใส่ กินก่อน
ก็แจ่วแซ่บแซ่บ
ครับ
อืมจ้าตุ๋ยทำยังไง อืม
กินถ้ากินก็พริกแห้งเผ็ด
อื้อหือ
<laughs> เจ้านี่กำลังเฮ็ดสูตรใหม่ เร็วๆนี้จะมีแจ่วปลาร้าและแจ่วแมงดา
มันจ้ะ
บางคนเขาไม่ชอบกิน
สูต
แมงดา
รอีสานบ้านเฮา
แบบ ปลาร้าแบบแจ่วแบบอีสานแท้เด้อจ้าพี่น้องจ้าแบบมีตอนให้ไปสีกนำจ้าพี่น้อง <laughs> ใส่ตอนปลากระดีเด้อจ้าปลาร้าปลากระดี
แมน ย้ำนะครับปลาร้าปลากระดี ผู้ใดส่วนมากคนที่มักถามว่าน้องเบียร์ไปไส อยู่นำกันคู่มือครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ออกสื่อ <laughs> เพิ่นบ่ออกเพิ่นบ่ปรากฏเพิ่นไปเฮ็ด หน้าตาเพิ่นมานี่ล่ะพี่น้อง เศร้าสักก่อนจังสิเห็นเพิ่น เบ้ยให้กว่าดารา
ไม่ให้มันกินยังไม่ได้ไง
<coughs> อ้าปากว่าเลย
เขา เออ
อืม
กินปลาแดกยังบ่ได้
ของมักของดองกินบ่ได้ ถามหาพี่น้องคือเก่าน้องเบียร์ก็ดี
อืม ค่ะ
โอ้ ต้นหอมก็หึ่นมันก็สุดยอดเลย
อืมไส้กรอกหมูจ้ะ
เพิ่งได้
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
มันยังตามน้องอยากกินไส้กรอก
อยากกินแห้ง ไม่กินโดนนะจ๊ะ อืมกับแจ่วหอมมันแซ่บ
ครับ กินเบาๆเลย
อ๋อฮึ
ไม่กินโดนหรอ ต้นหอมของกันบักทั่ว
อืมกับหมู
ครับว่า ไส้กรอกหมู
จะมาใส่กับเนื้อหอม
ผู้ใดต้องการผู้ใดอยาก ทักเข้ามาครับ ซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้เต้ายามไปโรงเรียน ยามอยากกินง่ายๆเนาะ
แม่นจ้ะ
น้องสายฟ้าน้องจ่าไอ้น้องวายุนี่น้องจ่ามากินเนี่ยอยู่บ้าน กินไปตลอดครับ ได้บินของขวัญกันมาอยากกินครับ เบิกเขากลายให้กันเนี่ย สองคนกันกินกันดีร้านกันดี
อืม จ้ะห่อผักเฮ็ดคือเมี่ยงเนี่ย
สุดยอดครับ โอ้ย
อื้อหือ
เริ่มหลังนะ ดูสับ
กรอบบ่ลุงจุ่มกับแจ่วแจ่วหอม
บ่ มือให้ร้านนำเสนอ
มันคือกินแบบสับ
อ่ะแบบแซ่บๆเป็นบ่ นี่พี่น้องนี่
ๆเหมือนเมี่ยงเลย
มาพี่น้องมา
อืม
ครับครับ เจ้าปลาแดก แย่แหล่ตับ หอมปลาแดก ลูกหลานได้
ยังเหรอ
ลูกหลานไร ก็ไม่ได้ก็แม่ผมพวกกัน
อืม
เสียงดังอยู่ กระเทียมนุ่มกัดเออ
เผ็ดก็ทำกับเผ็ด
เข้ากันอยู่
แซ่บครับ
ครับเอา จะพักเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ต้องจิ้มกับแจ่วเลยจ้ะคือยังน้ำจิ้มนะ ค่ะ
เกือบแล้ว
จ้ะ อืม บักพริกเอ้ยบ่แม่นอันนี้เบิดละ
ครับ
ผัก
หอม ครับ เบิด แล้ว
So good แฮง So good
ไปพี่น้อง กินไส้กรอกบ่กินกับพริกก็บ่แซ่บ นะ เราคนหลอกคนก็บ่มักเผ็ด
แม่น อืม ไปจุดเผามาเหรอ
ลุงเผ็ดเหรอ
ถ้าซื้อเป็นนี่เล็กหน่อยสิติด มากิน
มันง่ายมันเผ็ดกินง่าย บวบก็ทอด ข้าวหมออะไรน้ำมันแห้งดี ใส่อบลมร้อนเลยพี่น้องครับ พี่น้องครับ สำหรับ มื้อนี้ก็เอาไส้กรอกอีสานแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจทักข้อความเข้าไปนะพี่น้องเนาะหรือว่าแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ มักแบบใดมีสุอย่างเนาะพี่น้องอ่ะรายละเอียดสอบถามกันได้เข้ามาได้นะครับสำหรับมื้อนี้ผมกำลังสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปลาก่อนไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ